หนึ่งสองสามส,าสี่ต <c oughs> ัวเ๋ <c oughs> อ๋อไอคอนตรงนั้นไม่มันยาว ต <laughs> so so ัว so นั uh ่นลิงมักปานสวยมากมักปานดีกันนี่โอ้ยกะชือกันดีสิมัวครอบครัวเดียวกันสิตัวนั่นลินมักบานตัวนึ่งมันเป็นเสือบุเปนอิป